ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคนะวันนี้อยู่ใน map Arena Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะก็เมื่อกี้เขาเรียกว่าไปเล่นเออ tds มาแล้วก็แล้วก็แพ้มานะก็มาเมาหน่อยนะก็ โอเคนะวันนี้เราก็จะมาเออสอนวิธีเอา badge นะฮะซึ่งเออเป็น badge ที่ผมเออเขาเรียกว่า คือเหมือนรู้สึกว่าเคยทำไปแล้วนะแต่ว่าจริงๆก็ยังไม่เคยทำนะก็คือ badge เขาเรียกว่า ผ่านโหมด master นะด้วยตัว คลาสแดงเท่านั้นนะคือ class ruby นะก็เออ ruby ก็คือพวกตัวที่แบบเป็นกรอบพื้นหลังแดงแบบนี้นะก็จะเป็นเออพวก class ruby นะก็วันนี้จะมาสอนผ่านกันนะฮะด้วยตัว class ruby นะก็ ตัวที่เราจะต้องใช้นะมีประมาณเออประมาณสามตัวหลักๆนะก็คือเออตัวแรกนะฮะที่เราต้องใช้ก็คือเออเขาเรียกว่า ตัว Fire Mage นะฮะตัวที่สองก็คือ Swordwoman นะฮะตัวที่สาม Gunner นะ Gunner skin อะไรก็ได้นะโอเคเป็นมาเป็นประมาณนี้นะตัวที่เราต้องเอาไปนะฮะ ซึ่งด่านที่เราจะเล่นนะก็คือด่านเออเขาเรียกว่า Alpha Road นะโหมด master นะฮะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยนะฮะก็วิธีนี้นะได้แต่ badge นะไม่ได้อะไรเลยนะคือนะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะเออเข้าไปให้ดูกันเลยนะซึ่งคลิปเป็นคลิปเออพากย์เสียงเช่นเคยผมอัดตอนดึกนะก็เลยเขาเรียกว่าอัดแค่เสียงเกมไว้นะก็เลยต้องมาพากย์ซ้ำนะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวก็ไปกันเลยนะฮะ โอเคนะก็ขั้นแรกหลังจากที่คุณเข้ามาสู่ใน map นะให้วางเออ Fire Mage ตรงนี้นะฮะแล้วจากนั้นก็อัปเกรดไปหนึ่งเลเวลนะฮะเนี่ยวางอย่างนั้นนะฮะแล้วก็วางให้ชิดเออเขาเรียกว่ามุมโค้งมากที่สุดนะฮะแล้วจากนั้นก็ อัปเกรดเป็นหนึ่งเลเวลแล้วก็เก็บตังค์อัพเป็นเลเวลสองนะสำหรับ Fire Mage นะครับแล้วก็ เป็นประมาณนี้ก็เขาเรียกว่าอัปเกรดไปนะก็เดี๋ยวก็จะตัดภาพไปตอนเออ Fire Mage เลเวลสองกันเลยนะซึ่งระหว่างนี้ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะก็คืออัปเกรด Fire Mage เลยนะฮะ โอเคนะก็หลังจากที่เราอัปเกรด Fire Mage เป็นเลเวลสองแล้วนะจากนั้นก็ให้รอเงินอีกเช่นเคยนะแล้วก็อัปเกรด Fire Mage เป็นเลเวลสามนะเพื่อที่จะมองเห็นตัวล่องหนได้นะโอเคนะก็ เป็นประมาณนี้นะก็ต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆมันก็จะ slow life หน่อยนะก็สามารถกดข้าม wave ได้นะสำหรับตอนนี้นะเพราะว่าเออ Fire Mage แทบจะตีทุกตัวในวงอยู่แล้วนะก็ค่อนข้างจะปลอดภัยถ้าเกิดคุณจะกดเออข้าม wave นะก็เป็นประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดรอได้ก็ดีนะก็ไปเรื่อยๆนะก็ต้องรอยิงไปเรื่อยๆนะก็แล้วก็ หลังจากนี้เราก็จะเออเตรียมวาง Swordwoman นะก็เดี๋ยวไปกันเลยนะฮะ โอเคนะตอนนี้เราก็เออได้ Fire Mage เลเวลสามมาเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นก็เก็บเงินสี่ร้อยนะเตรียมเออวาง Swordwoman นะฮะตอนนี้เป็น wave เออสิบสามนะก็ wave สิบสามก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดคุณควรจะได้ Fire Mage เลเวลสามเรียบร้อยนะฮะแล้วจากนั้นก็นี่ฮะเงินสี่ร้อยนะฮะ แล้วก็เตรียมวาง Swordwoman ตรงมุมนั้นเลยนะก็ วางมุมไหนก็ได้นะแต่ผมจะวางมุมมุมนั้นนะฮะก็เป็นประมาณนี้สำหรับ Swordwoman นะก็วางมุมไหนก็ได้ตรงสี่แยกนะแต่ว่าผมจะวางตรงนั้นนะโอเคแล้วก็ แล้วก็จากนั้นก็อัปเกรด Swordwoman เป็นเลเวลสี่เอ้ยเลเวลห้ากันแบบสนุกสนานเลยนะก็ อัพเป็นเลเวลห้าอย่างเดียวนะไม่ต้องวางตัวอะไรเพิ่มทั้งนั้นนะก็ ให้โฟกัสอัพแต่เลเวลห้าสำหรับ Swordwoman เท่านั้นนะโอเคแล้วก็ อัปเกรดไปเรื่อยๆนะโอเคไปกันเลยนะฮะ โอเคนะตอนนี้เป็น wave ยี่สิบเจ็ดนะเราได้ Swordwoman เลเวลห้าเรียบร้อยนะฮะก็หลังจากที่อัพแต่ Swordwoman ไม่ต้องวางอะไรทั้งสิ้นนะจากนั้นนะฮะให้เอา เงินนะไปอัพ Fire Mage เป็นเลเวลห้านะก็ อัพ Fire Mage อย่างเดียวเลยนะให้เป็นเลเวลห้าเท่านั้นนะแล้วจากนั้นก็ เออเราจะวาง Swordwoman อีกตัวหนึ่งนะโอเคนะก็ไปเลยนะก็รอ รอเงิน Fire Mage เท่านั้นนะไม่ต้องวางอะไรเพิ่มอีกเช่นเคยนะโอเคนะก็ไปกันเลยนะฮะ บอสมันก็จะโดนฟันนะเรียบร้อยนะก็โดนหักมาฟันนะเรียบร้อยนะแล้วจากนั้นก็เออ อัปเกรดเออเขาเรียกว่า Swordwoman เป็นเลเวลห้าต่อเลยนะฮะก็ อัปเกรดไปจนถึงเลเวลห้านะประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะก็ได้ซอสเออฟอกไอ Fire Mage นะเป็นเลเวลสี่เรียบร้อยนะจากนั้นก็ลองเงินอีกเช่นเคยเพื่อที่จะเป็นเลเวลห้านะก็ สบายสบายๆนะไปเรื่อยๆนะก็ค่อนข้างจะชิลนะเพราะว่าซอส Swordwoman มันเก่งนะโอเคนะก็ เก็บเงิน เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ อัปเกรดเออ Fire Mage เป็นเลเวลห้านะไม่ต้องวางตัวอะไรเพิ่มตอนนี้นะก็ไปกันเลยนะ โอเคนะตอนนี้เป็น wave สามสิบเก้านะเราก็ได้เออ Fire Mage เลเวลห้าเรียบร้อยนะจากนั้นนะก็ ให้เออเตรียมวาง Swordwoman ตัวที่สองนะฮะ Swordwoman วางตรงไหนก็ได้ของสี่แยกนะโอเคนะก็ตอนนี้ก็บอสไม่รอดแน่นอนนะก็เรียบร้อยนะโดนเวลสี่เผาตายนะก็เหลือเลือดเลือดนิดนึงนะโอเคนะก็รอมันวนกลับมานะแล้วเดี๋ยวมันก็จะตายเองนะก็ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเตรียมวาง Swordwoman อีกตัวหนึ่งนะก็เรียบร้อยนะบอสเดินมาแล้วก็เรียบร้อยโดนเผานะนี่ฮะก็ วาง Swordwoman ตรงโค้งแบบนี้นะก็เป็นประมาณนี้ วางไม่ติดนะเพราะนั้นก็ เดี๋ยวก็วางไปติดเองนะก็ <laughs> ผมวางกากนะโอเคนะก็เรียบร้อยนะแล้วก็จากนั้นก็อัปเกรด Swordwoman ตัวนี้เป็นเลเวลห้านะไม่ต้องวางตัวอะไรเพิ่มนะก็อัปเกรดตัวที่สองเป็นเลเวลห้า โอเคนะตอนนี้เป็น wave สี่สิบห้านะเราได้เออเขาเรียกว่า Swordwoman ตัวที่สองเรียบร้อยนะจากนั้นก็ เขาเรียกว่าจากนั้นนะก็เตรียมเงินนะฮะเงินเออ หนึ่งหมื่นเก้าพันนะก็คือเขาเรียกว่า อัปเกรดเออ Swordwoman ตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งนะให้เป็นเลเวลหกนะฮะก็ใช้เงิน หมื่นเก้าพัน นะอัพก็รอเงิน หมื่นเก้าพัน เพื่ออัปเกรด Swordwoman ตัวไหนสักตัวหนึ่งเป็นเลเวลหกนะก็ประมาณนี้นะก็รอเงินต่อไปนะฮะ โอเคนะตอนนี้เป็น wave ห้าสิบสี่นะก็รอมันตีนะแล้วจากนั้นก็อัปเกรด Swordwoman นะเป็นเลเวล หกนะก็ตอนนี้เป็นม่วงเรียบร้อยนะจากนั้นก็ เป็นประมาณนี้นะ Swordwoman แล้วจากนั้นก็เออวาง Swordwoman อีกตัวหนึ่งตรงเขาเรียกว่าทางโค้งนะก็ตรงสี่แยกนะก็วางมุมไหนสักมุมหนึ่งที่มันว่างอยู่นะก็วางอย่างนี้นะแล้วจากนั้นก็เอออัปเกรดเป็นเลเวลห้าอีกเช่นเคยนะฮะก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะก็ เดี๋ยวตอนบอสเวลหกสิบมาให้กด skill Fire Mage นะโอเคเป็นประมาณนี้นะก็รอบอสเวลหกสิบมาแล้วก็ อัปเกรด Swordwoman ตัวที่สามไปจนเลเวลห้านะฮะ โอเคนะตอนนี้เป็น wave ห้าสิบเจ็ดนะก็จากนั้นเราได้เออ Swordwoman เป็นเลเวล ห้าครบแล้วนะและจากนั้นก็มาวาง Swordwoman อีกตัวหนึ่งตรงสี่แยกที่สองนะเนี่ย ก็เออมันก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าวางไม่ค่อยติดนะโอเคนะมาวางตรงนี้นะแล้วจากนั้นก็เขาเรียกว่าอัปเกรดเป็นเลเวลห้ากันเลยนะก็อัปเกรดหลังจากที่เออตัวที่สามเป็นเลเวลห้าเรียบร้อยนะแล้วก็มาวางตัวใหม่แล้วก็อัปเกรดเป็นเลเวลห้าเช่นเคยนะก็ตอนนี้บอสก็จะมาแล้วนะรอบอสสักครู่หนึ่งนะฮะเนี่ยก็อัปเกรดไปเรื่อยๆเลยนะก็ถ้าเกิดมีตังค์อัพก็รีบอัพไปเลยนะฮะ โอเคนะตอนนี้ wave หกสิบนะก็รอบอสมันเดินออกมานะแล้วจากนั้นก็ให้บอสโดน เข้าระยะดาบก่อนนะก็เนี่ยเนี่ยพอเริ่มตีก็กด skill Fire Mage นะเพื่อให้บอสมันเดินช้าลงนะแล้วจากนั้นก็ ให้มันตีไปเรื่อยๆเลยนะก็บอสมันก็จะตายอย่างรวดเร็วนะก็เนี่ยค่อยๆโดนตีไปนะแล้วก็ตัวหลังก็คอยซับอยู่นะก็ ตอนนี้ก็รอบอสมันโดโดนตีตายนะก็เดี๋ยวมันก็จะวนกลับมาแล้วก็ตายนะก็โอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะก็เร่งภาพไปเลยนะฮะ โอเคนะก็ตายเรียบร้อยนะจากนั้นก็อัปเกรดไฟเรียกว่า Swordwoman เป็นเลเวลห้าอีกตัวหนึ่งนะก็เรียบร้อยนะตอนนี้เลเวลห้าหมดแล้วนะจากนั้นก็ ก็เรียกว่าตัววิ่งก็มาแล้วนะตัวพวกนี้ก็มานะก็กันได้ชิวๆนะจากนั้นก็ เก็บเงิน สองพัน นะแล้วก็วางเนี่ย วาง gunner ตรงก็เรียกว่า แล้วข้อต่อระหว่างหัวมุมกับทางโค้งนะก็เป็นข้อต่อกันพอดีนะก็แล้วจากนั้นก็ให้อัปเกรดไปเลเวลห้าเลยนะเนี่ยก็วางตรงประมาณนั้นนะก็เกือบเกือบท้ายทางเกือบท้ายท้ายสุดนะแต่ก็ไม่ท้ายสุดทางนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะก็ ระยะก็จะคุมนะฮะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับเออการวาง gunner และจากนั้นก็อัปเกรด gunner เป็นเลเวลห้าแบบไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นเลยนะก็ไม่ต้องวาง Swordwoman เพิ่มไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะก็อัปเกรดเขาเรียกว่า gunner อย่างเดียวนะก็เป็นประมาณนี้นะฮะและแล้วถ้าเกิดเออตัวสแปมมันเขาเรียกว่ามันเริ่มหลุดมาเยอะนะจะให้เออกด skill Fire Mage นะเพื่อที่จะเออ slow มัน slow ลูกน้องมันนะฮะทำให้ลูกน้องมันเดินช้านะก็เป็นประมาณนี้ฮะ อ๋อแล้วก็นะ skill Fire Mage ต้องกดกันบอสด้วยนะเนี่ยพอบอสมันเดินกลับมาแล้วก็เออกด Fire Mage นั้นเรียบร้อยนะมันก็จะ slow แล้วก็ทำให้ตีทันนะโอเคเป็นประมาณนี้ก็ต้องเออเขาเรียกว่ากดใส่บอสด้วยนะทั้งกดใส่ตัวสแปมทั้งใส่บอสนะต้องดูจังหวะดีๆนะฮะก็เป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคนะตอนนี้ตัวเหล็กมันเกือบจะหลุดระยะนะแต่เราก็เอออัปเกรดอัปเกรดไปเร็วห้าทันนะก็เออเกือบตายนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะก็หลังจากนั้นนะให้เราไปวางเออ Swordwoman เพิ่มเลยนะก็เนี่ยผมมายืนดูมายืนดูความอลังการของเออเขาเรียกว่า ของ Gunner ก่อนนะเนี่ยแล้วก็มาวาง Swordwoman ตรงหัวโค้งตรงนั้นอีกอีกนะแล้วก็ อัปเกรดเป็นเลเวลห้านะแล้วจากนั้นก็วางไปเรื่อยๆเลยนะวางให้เต็มเออเต็มหัวโค้งเลยนะก็ อัปเกรดไปเลเวลห้าแล้วค่อยวางอีกตัวนะก็จะเป็นนี้ไปเรื่อยๆนะตอนนี้เออเราเขาเรียกว่ามีโอกาสชนะสูงมากแล้วนะโอเคแล้วก็เราก็จะตัดภาพไปเลยนะก็เล่นภาพไปเลยนะฮะ โอเคนะ wave เจ็ดสิบเก้ามาแล้วนะพอตัวม่วงวิ่งมาอย่าลืมกดเออ Fire Mage นะครับเพื่อเออ slow นะไม่งั้นเราจะไม่ไม่รอดเอานะฮะโอเคนะโอเคนะแล้วก็สบายนะฮะตอนนี้ โอเคนะตอนนี้บอส wave แปดสิบมาแล้วนะตอนนี้เออเราอัพได้ประมาณนี้นะก็จากนั้นนะก็ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะก็รอมันตีอย่างเดียวเลยนะแล้วก็ภาวนาอย่างเดียวนะก็ ตอนนี้นะคุณจะไปเออเขาเรียกว่าวางเออวางวาง Swordwoman ตรงมุมอื่นก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้เราเออเราไม่วางแล้วนะก็ เรารอดูบอสก่อนนะก็มันก็จะเออเสียวๆหน่อยนะก็คือ damage เรามันเบามากนะก็บอสมันก็จะเสี่ยงชนฐานหน่อยนะเดี๋ยวเราก็จะเออ ดูไปเรื่อยๆนะก็เราสามารถกด Fire Mage ได้นะแต่ Fire Mage ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะฮะแต่ก็ เขาเรียกว่ากดเป็นฮวงจุ้ยเฉยๆนะก็คือแบบว่า เหมือนเหมือนเพิ่มโชคนะให้มันมั่นใจขึ้นแต่ว่าจริงๆมันทำอะไรบอสไม่ได้หรอกนะ Fire Mage นะโอเคนะก็ ก็รอมันเดินไปเรื่อยๆนะเนี่ยบอสตัวที่หนึ่งเลือดเหลือสามหมื่นแล้วนะตัวที่ตัวข้างหลังก็เหลือเหลือไม่กี่หมื่นแล้วมั้งนะก็เหลือหมื่นกว่าๆแหละโอเคนะก็รอบอสมันเดินไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะก็ผมมาวางเออ Swordwoman ทำไมก็ไม่รู้นะผมมาวางเฉยๆนะมันมันแทบไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะโอเคนะก็ตอนนี้บอสก็เลือดเหลือสองร้อยแล้วนะก็แตกแน่นอนนะฮะโอเคนะเรียบร้อยนะแล้วจากนั้นตัวที่สองนะเหลือเลือดเหลือเออประมาณเออ ประมาณหกหมื่นนะจากนั้นก็รอมันไปเรื่อยๆนะตอนนี้ Gunner เริ่มยิงแล้วนะแล้วจากนั้นก็รอมันวิ่งเรื่อยๆนะ Gunner เราควรจะระยะพอพอพอดีนะที่จะเออจัดการบอสตัวนี้ได้นะเนี่ย Gunner มันก็ค่อนข้างจะเออยิงค่อนข้างที่จะเออรัวนะก็เนี่ยผมมาวาง Swordwoman ทำไมก็ไม่รู้นะมันไม่ได้ช่วยหรอกนะแค่มาวางเฉยๆนะโอเคแล้วก็ โค้งสุดท้ายนะเลือดเหลือหมื่นหนึ่งนะแล้วจากนั้นก็ระยะ Gunner เราเนี่ยมันเกือบหลุดแล้วนะแต่ว่าเรียบร้อยนี่เลือดเหลือพันหนึ่งแล้วก็หายไปเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะเราชนะเรียบร้อยสำหรับเออโหมด Master ในเขาเรียกว่าโดยใช้เออคลาสแดงเท่านั้นนะก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่า showing all glory นะคือแบบว่าโชว์ความรุ่งโรจน์ของคลาสแดงนะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้ก็สามารถไปใช้กันได้นะผมเคยทำไปแล้วนะก็เลยไม่ได้แบกนะโอเคแล้วก็ สามารถไปทำก็ได้โดยเวลาที่เราใช้ไปก็คือสามสิบเอ็ดนาทีกว่าๆนะก็เป็นประมาณนี้ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะฮะโอเคนะก็ สามารถจะไปทำตามกันได้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสู่ล็อบบี้กันเลยนะฮะ แล้วก็คลิปสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะก็เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าวิธีที่ค่อนข้างจะเกือบเกือบ easy นะก็ฉิวเฉียดพอสมควรนะก็เขาเรียกว่าพอดีพอดีเลยนะเป็นแบบที่ค่อนข้างที่จะเออค่อนข้างยากพอสมควรนะโอเคก็เป็นประมาณนี้สำหรับเออ วิธีเอาแบบ showing all glory นะก็คือแบบว่าโชว์ความรุ่งโรจน์ของเรานะก็คือโชว์ ก็เรียกว่าใช้เออคลาสแดงเท่านั้นนะเป็นตัวคลาสแดงในการผ่านเท่านั้นนะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้ก็ สามารถไปทำตามกันได้นะเพื่อเอา badge นะโอเคนะก็ ซึ่งนะฮะก็ผมตอนนี้ผมมีเซิร์ฟ Discord แล้วนะถ้าเกิดใครเออสนใจเอออยากจะไปหาเพื่อนเล่นในนั้น หรือว่าจะอยากจะไปคุยกับคนอื่นยังไงก็สามารถเออเข้ามาในเซิร์ฟนั้นได้นะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เซิร์ฟไว้ใต้คลิปนะซึ่งเซิร์ฟนี้เออไม่ได้เหมาะเหมาะสมกับเยาวชนบริสุทธิ์มากนะนักนักนะก็เออเขาเรียกว่าคุณต้องมีเออเลเวลบางอย่างพอสมควรนะถึงจะสามารถเออเข้าใจเซิร์ฟนี้ได้นะก็โอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับเออ เขาเรียกว่าคลิปในวันนี้นะฮะก็ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะก็กดไลค์ subscribe คอมเมนต์นะเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะเออ ลาไปก่อนนะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะฮะ